โอ้ยเรียกเกือบไม่ทันทุกคนเอ้ยเกือบไม่ได้กินค่ะเพื่อนๆมาดูกันว่าเป็นรสอะไรค่ะเพื่อนๆแดแดนอันนี้ก็จะเป็นรถขายกุ้งเต้นนะคะเพื่อนๆช่างน็อตกำลังเก็บกวาดเศษผมอยู่นะคะเพื่อนๆเรียกเกือบไม่ทันนะคะ ทุกคนวิ่งเร็วมากๆเลยจ้าช่างน็อตเปิดประตูได้เรียกกุ้งเต้นเลยนะคะ เพื่อนๆพาตกใจเบรกเกือบหัวทิ่มหัวตำเลยค่ะและแล้ววันนี้ช่างน็อตก็ได้กินนะคะ ทุกคนสิ่งที่ช่างน็อตจะกินวันนี้ไม่ใช่กุ้งเต้นนะคะ ทุกคนแต่ช่างน็อตจะกินเป็นก้อยหอยเชอรี่ลุงกระดันมาขายแค่วันเสาร์วันเดียวนะคะเพื่อนๆถ้าอยากจะกินก็ต้องตั้งหน้าตั้งตารอให้ถึงวันเสาร์นะคะ ลุงแกฉลาดรอให้เราอยากกินมากๆนะคะ ทุกคนลุงจะมาขายแค่วันเสาร์แค่วันเดียวนะคะเพื่อนๆแล้วเสาร์นี้ช่างน็อตก็ทันได้กินก้อยหอยนะคะ ทุกคนช่างน็อตก็สั่งไปเลยค่ะเอาก้อยหอยสองชุดค่ะคุณลุงเมื่อเสาร์ที่แล้วนะคะ ช่างน็อตก็เรียกแบบนี้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่ช่างน็อตไม่ได้กินนะคะ เนื่องจากก้อยหอยหมดนะคะลุงบอกก้อยหอยหมดหนูเอากุ้งเต้นได้ไหมลุงก็บอกว่าไว้เสาร์หน้าแล้วกันนะหนูเสาร์นี้ช่างน็อตก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอพอได้ยินเสียงแว่วปั๊บรีบเปิดเรียกเลยค่ะ เกือบไม่ทันค่ะเพื่อนๆมาจากเพื่อนๆมาดูว่ากุ้งคุณลุงสดแค่ไหนนี่นะคะ ทุกคนตัวใสแจ๋วเลยนะคะ ทุกคนลอยแบบนี้ในตู้กระจกเลยค่ะ ตาใสๆเลยนะคะ ทุกคนน่ารับประทานมากๆสำหรับใครที่ชอบกุ้งเต้นกุ้งสดตุ้งกุ้งโคโยตี้นะคะ คุณลุงจะขับเลาะนะคะ เส้นทางหลังนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปจอดตรงกลางเซเว่นนะคะนี่นะคะ ฝีมือการยำก้อยหอยของคุณลุงนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นเครื่องต่างๆที่คุณลุงนั่นมานะคะทุกคนคุณลุงเคยถามคุณลุงนะคะ คุณลุงบอกว่าก้อยหอยคุณลุงจะซื้อมาแค่พอขายนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมาต้มเองแกะตาเองนะคะ ทุกคนรับรองว่าสดคุณลุงบอกการันตีเลยจ้ะแต่ก้อยหอยคุณลุงอร่อยจริงๆนะคะ ถึงเครื่องมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงของคุณลุงก็มีตะไคร้นะคะ มีต้นหอมผักชีนะคะ ทุกคนแครอทนะคะ แล้วก็จะเป็นหอมแดงนะคะ ทุกคนนี่ดูกุ้งของคุณลุงสิคะสดมากๆเลยจ้ะรอยตาใสแป๋วเลยนะคะ ทุกคนแต่ช่างน็อตไม่กินค่ะช่างน็อตจะกินก้อยหอยนะคะ ทุกคนเนื่องจากช่างน็อตแพ้กุ้งนะคะ เพื่อนๆเสาร์ที่แล้วไม่ได้กินเพราะว่าแพ้กุ้งนี่แหละค่ะเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนบอกคุณลุงได้
ชอบรสจัดบอกคุณลุงว่ารสจัดนะคะ ทุกคนถ้าชอบไม่จัดบอกคุณลุงได้ค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ช่างน็อตไม่บอกค่ะ ช่างน็อตเอารสชาติของคุณลุงเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งชุดนะคะ ช่างน็อตก็สั่งเพิ่มอีกชุดนึงให้น้องข้างร้านนะคะ ทุกคนนานๆลุงลุงจะมาจะทิ้งนะคะลุงบอกว่ากระปุกแรกของช่างน็อตนะคะ พิเศษให้เลยเกือบเต็มกระปุกนะคะ เพื่อนๆชุดนี้นะคะห้าสิบบาทนะคะ ชุดละห้าสิบบาทไม่ว่าจะเป็นกุ้งนะคะ หรือว่าเป็นหอยนะคะ คุณลุงจะไม่บีบมะนาวมาให้นะคะ เพื่อนๆคุณลุงจะให้มะนาวสดมาแบบนี้เลยให้เราไปบีบ ปรุงรสชาติเอาเองเลยนะคะ ช่างน็อตเรียกคุณลุงจอดนะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าคุณลุงขายได้ห้าคนนะคะพอเห็นช่างน็อตซื้อนะคะรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดซื้อกันเต็มเลยค่ะ รอบนี้คุณลุงไม่ผิดหวังนะคะ ได้รับทรัพย์ไปเต็มๆเลยนะคะ ทุกคนหลายร้อยนะคะ นี่นะคะ แอบไปมองนะคะ ระหว่างรออีกชุดหนึ่งนะคะ ทุกคนกุ้งคุณลุงใสมากนะคะ ทุกคนตัวเป็นๆไม่มีตายไม่มีรอยเลยนะคะ เพื่อนๆ กุ้งสดมากๆเลยจ้า นี่จะเป็นรถเข็นของคุณลุงนะคะวันนี้คุณลุงพกหลานมาด้วยนะคะ เพื่อนๆ ในตู้ของคุณลุงก็จะใส่ เป็นถังออกซิเจนนะคะเขาเรียกว่าอะไรสายออกซิเจนสำหรับอ่าอ่าตู้ปลานะคะเพื่อนๆมองไปมองมาก็เพลินดีนะคะ เพื่อนเหมือนเป็นตู้ปลานะคะเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงเลยนะคะ เพื่อนๆเป็นสัตว์สวยงามเลยนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆคุณลุงก็จอดข้างทางแบบนี้ไปเลยนะคะ เพื่อนๆคุณลุงจะขายแค่วันเดียวนะคะทุกคนเครื่องของคุณลุงก็จะสดมากๆเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นก้อยหอยของช่างน็อตนะคะ ทุกคนคุณลุงก็ยกให้หมดกระปุกไปเลยนะคะ ทุกคนไปถึงกลางซอยก็น่าจะเหลือแต่กุ้งเต้นแล้วแหละเพราะว่าหอยช่างน็อตกวาดเรียบไปแล้วค่ะ ก็ช่วยไม่ได้เนาะนานๆคุณลุงอยากจะมาเองนี่คะไม่ได้มาทุกวันเนาะเราอยากกินเนาะเราก็สั่งไปเลยดูคุณลุงได้เยอะมากห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆแซ่บมากๆรสชาติจี๊ดจ๊าดมากเลยจ้ะเป็นกับข้าวก็ดีกับแกล้มก็สุดยอดเลยนะคะ เพื่อนๆกุ้งเต้นนี่ก็สุดยอดมากๆเลยนะคะ
สามารถสั่งแยกน้ำได้นะคะ กุ้งเต้นนะคะ
เห็นพี่ๆบางคนที่เขาสั่งคุณลุงนะคะคุณเขาจะบอกคุณลุงว่าคุณลุงคะไม่ต้องเขย่านะคะเดี๋ยวจะกลับไปเขย่าเองช่างน็อตก็งงตั้งแต่ที่แรกว่าทำไมถึงเขาจะไปเขย่าเองนะคะ ทุกคนสงสัยก็กลัวกุ้งจะตุยก่อนที่จะถึงห้องนะคะ ทุกคนนะคะก้อยหอยสองชุดของช่างน็อตนะคะแล้วแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ
นี่นะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินก้อยหอยแซ่บๆกันนะคะสองชุดเลยนะคะ ให้น้องชุดหนึ่งช่างน็อตชุดหนึ่งเกือบเต็มกระปุกเลยจ้าคุณลุงกำชับช่างน็อตเลยนะคะ เพื่อนๆว่ากล่องที่เยอะนะคะ เป็นของช่างน็อตนะคะ อย่าหลงนะช่างน็อตบอกขอบคุณมากเลยค่ะ คุณลุงนานๆจะได้กินแซ่บๆไปเลยนะคะ นี่นะคะสองกระปุกหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคนของช่างน็อตนะคะ กระปุกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เกือบเต็มกระปุกเพื่อนๆดูของช่างน็อตนะคะ เยอะๆนะคะนี่นะคะน่ากินมากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นร้านกุ้งเต้นของคุณลุงนะคะ หลังเส้นหลังนิคมบางปะอินนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเพื่อนๆก็จะมีเห็นคนว่ายืนยืนมุงคุณลุงอยู่นะคะ ทุกคนกุ้งเต้นลุงเก่งนะคะ ทุกคนออยู่ท้ายนิคมบางปะอินนะคะ ทุกคนถ้าเพื่อนๆคนไหนทำงานอยู่ในนิคมบางปะอินนะคะถ้าเจอรถกุ้งเต้นลุงเก่งนะคะ อย่าลืมอุดหนุนกันนะคะ